สวัสดีก็ได้นะฮะ ก็มีรายการ Akira Yamamoto เช่นนั้นเคย และวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ultimate Admiral Dreadnought กันอีกครั้งหนึ่ง อันที่จริงตั้งใจว่าจะไม่อัด Ultimate Admiral Dreadnought นะ เพราะว่าตอนนี้กำลังใกล้จะอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ตอนแรกก็เลยคิดว่า น่าจะยังไม่อัปเดตแล้วก็รอ เขาเปิด beta แล้วค่อยเล่น หนึ่งจุดสาม แต่ไม่เป็นไรแล้วกันไหนๆเราก็ว่างแล้ววันนี้ก็เลยมาอัด Ultimate Admiral Dreadnought กันดีกว่า โดยวันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำขอของคนดูทางบ้านอีกเช่นเคย ซึ่งจริงๆปกติผมจะไม่ทำโปรเจกต์เรือที่มันมีจริงนะ เพราะว่าเพราะว่ามันมีจริงเนี่ยแหละ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่ แต่ เห็นเขาขอมากันค่อนข้าง เยอะพอสมควรก็สี่ห้ารอบแล้วมั้ง ก็เลยคิดว่าโอเคก็ได้ เราจะมายอมสร้างก็ได้ ซึ่งในวันนี้เราก็มาอยู่กับเรือประจันบานฟุโซ โดยเรือประจันบานฟุโซเป็นเรือพี่ก็คือเรือลำแรกนั่นแหละฮะ ผมจะใช้คำว่าเรือพี่เลยแล้วกัน จริงๆภาษาอังกฤษก็คือ lead ship ก็คือเรือลำแรกของในตระกูลฟุโซก็จะมีฟุโซกับยามาชิโร่ ซึ่งสองลำนี้เป็นเรือตระกูลเดรดนอตของจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งก่อสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ แล้วก็สร้างเสร็จในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ซึ่งก็ มีปฏิบัติการส่วนใหญ่ก็จะลาดตระเวนบริเวณ อ่าอ่าวของจีน แล้วก็ในช่วงสงครามโลกที่หนึ่งไม่ได้ออกรบเพราะว่า ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเยอรมันไม่มี กลุ่มเรือที่เขาเรียกว่า Fleet in Being ที่อยู่ที่จีน ก็เลยไม่ได้ออกรบ ก็เลยได้มากสุดคือลาดตระเวน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเรือที่ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากแผ่นดินไหว คันโต ซึ่งเป็นหนึ่งในแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นแผ่นดินไหวน่าจะประมาณ เจ็ด ลิตรหรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิด ประมาณ เจ็ด เกือบเกือบแปดแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเวลาเกือบสี่นาที ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับญี่ปุ่นอย่างใหญ่หลวงเลย ซึ่งในช่วงแผ่นดินไหวคันโตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ก็มีเรือประจันบานของญี่ปุ่นจำนวนมากที่มาช่วยเหลือในเหตุการณ์ครั้งนี้มากมาย ก็ อ่าผมรู้ว่ายามาโตะหนึ่งแล้วก็ ฟุโซ อีกลำหนึ่งผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่ามีเยอะขนาดไหน แต่หนึ่งในเรือที่เสียหายในช่วงนั้นก็คืออามากิด้วย ซึ่งผมก็เคยเล่าให้แล้ว ซึ่งเสียหายหนักจนต้องย่อยไป โชคดีที่ว่าคากะรอดก็เลยได้สร้างต่อ โอเค เราไม่พูดเรื่องลำอื่นดีกว่า เรามาพูดเรื่อง อ่าฟุโซกันก่อนดีกว่า ซึ่งในหมวดหมู่ของฟุโซจะมีระวางขับน้ำประมาณ สองห หมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบ ตัน มากสุดคือ สามหมื่นหกพันห้าร้อย สำหรับ Full Load ก็คือบรรทุกแบบเต็มพิกัดนะฮะ ในความยาวจะยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่ง เมตร ในส่วนของความกว้างฟุโซจะกว้างประมาณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เมตร และก็จะกินน้ำลึกประมาณ แปดจุดเจ็ด เมตร ใช้เครื่องยนต์ Water Tube Boiler ก็คือพูดตรงๆก็คือ Steam Turbine นั่นเลยฮะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เครื่องเป็นรุ่นของมิยาฮาระ ซึ่งให้กำลังเครื่องทั้งหมด สี่หมื่น แรงม้า ในส่วนของใบพัดจะมีทั้งหมด สี่ ใบ ทั้งหมดขับเคลื่อนด้วย Steam Turbine สามารถเร่งความเร็วได้มากสุด ยี่สิบสาม นอต มีระยะปฏิบัติการ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ก็ แปดพัน ไมล์ทะเลนั่นแหละฮะ พูดง่ายๆ ด้วยความเร็ว สิบสี่ นอต หรือ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของอาวุธ เราจะมีอาวุธ สอง ช่วงด้วยกันก็คือช่วงที่สร้างก็คือ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า แล้วก็ช่วงที่ อ่า modernize หรือก็คือปรับปรุง ใหม่ก็คือรุ่นที่มีหอคอย อ่า แพนโกดะ หรือหอคอยทรงระฆังสูงหรือ เจดี ซามูไรนั่นแหละฮะ ซึ่งในถ้าเป็นช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ก็จะติดปืนแท่นคู่ทั้งหมด หก แท่น ซึ่งจะเป็นปืนขนาด สามร้อยห้าสิบหก มม หรือปืนขนาด สิบสี่ นิ้ว ซึ่งจะเป็นรุ่น Vickers สิบสี่ อินช์ สี่สิบห้า Naval Gun ในส่วนของปืนรองจะเป็นปืน Checkmate ก็คือจะเป็นช่วงปืนที่ติดอยู่ด้านข้างตรงนี้ จะเป็นปืนแท่นเดียวขนาด หก นิ้วหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม ทั้งหมด สิบหก แท่น แล้วก็จะมีตอร์ปิโดด้วย ซึ่งคิดว่าในเกมนี้คงจะไม่ได้สร้าง โดยจะเป็นตอร์ปิโดจะเป็น หกคูณห้าร้อยสามสิบสาม มม แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเป็นตอร์ปิโดแท่นเดี่ยวแท่นคู่หรือว่าอะไรยังไง แต่ถ้าเป็นช่วงดัดแปลงในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ระวางขับน้ำมันจะเหลือแค่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ก็ลองตันมันจะเป็นระวางขับน้ำโดยเฉลี่ย ส่วนความยาวก็ทุกอย่างส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเดิมเลย ที่เปลี่ยนแปลงก็คือเครื่องยนต์จะเปลี่ยนเป็น เครื่องยนต์ขนาดแรงม้าทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน แรงม้า แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลย ความเร็วมันก็ยังเล่นได้มากสุดก็แค่ ยี่สิบจุดห้า นอต ซึ่งถือว่าค่อนข้างช้าสำหรับเรือในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เรือประจันบาน เพราะว่าอย่างยามาโตะมันแล่นได้ประมาณน่าจะมากกว่า ยี่สิบหก ถ้าผมจำไม่ผิด มันก็เลยถือว่าค่อนข้างเป็นเรือประจันบานที่แล่นค่อนข้างช้า ในส่วนของอาวุธทุกอย่างจะเหมือนเดิมเลย ยกเว้นตอร์ปิโดที่จะตัดออกไปแล้วก็จะติดเป็นแท่นคู่เป็นปืน ห้า นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มม มันจะเป็นปืนรุ่น สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดเจ็ด เซน เป็นรุ่น สี่สิบ ไทป์ แปดสิบเก้า แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นปืนปตอ ก็จะเป็นรุ่นขนาดแท่นคี่กับแท่นคู่ โดยแท่นคี่จะมี สาม แท่น แล้วก็แท่นคู่ สอง แท่นคู่ทั้งหมด หก แท่น ซึ่งจะเป็นปืนขนาด ยี่สิบห้า มม เป็นไทป์ เก้าสิบหก ก็คือแท่นคู่กับแท่นคี่ ในส่วนของเกราะ เกราะก็จะเป็นก็จะมี water belt ก็คือ water line belt ก็คือเกราะตรงรอบตรงนี้ หนาประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้าจนถึงสามร้อยห้า มม หรือ เก้าถึงสิบสอง นิ้ว ในส่วนของดาดฟ้า ก็คือช่วงตรงนี้ที่เป็นแผ่นไม้ จริงๆ ข้างบนนี้อาจจะมองเป็นแผ่นไม้แต่ข้างใต้มันจะเป็นเหล็กเป็นเกราะนะฮะ ไม่ใช่ว่าใช้ข้างบนสร้างเป็นแผ่นไม้ ข้างใต้นี้จะเป็นเกราะซึ่งจะหนาประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง สอง นิ้ว ในส่วนของเกราะป้อมปืนจะหนาประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้าจนถึงสองร้อยเจ็ดสิบเก้า มม ก็ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็แบตเตอรี่ก็คือ ช่วงของปืนใหญ่ก็คือช่วงของแท่นตรงนี้จะเป็นแท่นปืนใหญ่ที่เสริมเข้ามาอย่างนี้ ซึ่งในช่วงของแบตเตอรี่จะหนาประมาณ สองร้อยสามจนถึง สามร้อยห้า มม ก็ประมาณ แปดถึงสิบสอง นิ้ว และก็ Conning Tower หรือก็คือส่วนของกรอบ Main Tower มันจะเป็นกรอบตรงนี้จะเป็น ห้องบัญชาการตรงส่วนตรงนี้ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ยแหละฮะ จะหนาประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ็ด มม หรือ สามจุดแปด นิ้ว โดยเรือฟุโซถูกสร้างขึ้นในช่วง ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ โดยตั้งชื่อ ตามพื้นที่ของญี่ปุ่นก็ เป็นพื้นที่ต่างๆ ก็ยกตัวอย่างยามาโตะก็เป็น เขตยามาโตะ ซึ่งตัวฟูโซสร้างที่ท่าเรือคูเระ ซึ่งสร้างเสร็จในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ก็คือช่วงประมาณสงครามโลกที่หนึ่ง แต่ไม่ได้ออกปฏิบัติการในสงครามโลกที่หนึ่ง เพราะว่าไม่มีกองทัพอ่า Central Power หรือกองทัพ Central Power ก็คือ อ่า <laughs> ผมนึกภาษาไทยไม่ออกขอเวลาเดี๋ยวนะ อ่า มหาอำนาจกลางก็จะนึกคำพูดออกฝ่ายมหาอำนาจกลาง แต่ว่าในช่วงเวลาที่สร้างเสร็จไม่มีมหาอำนาจกลางอยู่ในเอเชียแล้ว เพราะว่า เยอรมันที่อยู่ตามเกาะต่างๆ กับอยู่ที่จีนก็ถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำหน้าที่มากสุดก็คือลาดตระเวนแถวๆจีน โดยเป็นเรือธงของกองเรือที่หนึ่งในช่วง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งแปด และก็คอยเป็นเรือที่ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากแผ่นดินไหวคันโต ในช่วงแรกของการดัดแปลงหรือ modernization ก็คือดัดแปลงเริ่มต้นในช่วงประมาณ สิบสอง เมษายนปี ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่ท่าเรือโยโกสุกะ โดยมีการเปลี่ยนเกราะก็คือเสริมเกราะให้หนากว่าเดิม ถอดตอร์ปิโดออกไป แล้วก็ มีการดัดแปลงเสริมต่อจากนี้ก็คือเสริมปตอ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เรารู้จักกันก็คือหอคอยแบบแพนโกดะก็คือหอคอย ทรง หมวกซามูไรที่เรามักจะรู้จักกัน ซึ่งฟุโซก็พูดตรงๆก็เป็นเรือที่โดนล้อเรื่องหอคอยตัวเองนี่แหละ เพราะว่ามีหอคอยที่สูง ซึ่งไอหอคอยเนี่ยมันสูงก็เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มระยะการมองเห็น ซึ่งมันก็เพิ่มได้จริงๆ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันก็ทำให้เป็นจุดเด่นในการโดนตรวจจับได้ง่ายเช่นเดียวกัน โดยการดัดแปลง ครั้งที่สองก็คือดัดแปลงมาได้อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็คือเสริมปตเข้าไปอีก ในช่วงสงครามโลกที่สองฟุโซอยู่กองเรือที่สองเมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้นฟุโซ คอยสนับสนุน นางาโตะมุตสึและก็เหล่าเรืออื่นๆในการสนับสนุนการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้ปืนใหญ่สักเท่าไหร่ ก่อนที่จะได้ปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งก็คืออ่าปฏิบัติการมิดเวย์หรือ Operation เอ็ม ไอ โดยฟุโซก็ต้องมาเป็น ส่วนหนึ่งเพื่อมาแทนเรือบรรทุกเครื่องบินที่เสียไปตอนมิดเวย์ก็ อาคากิคากะที่เสียไปตอนมิดเวย์ฟุโซก็เลยต้องมาแลกเปลี่ยน เช่นเดียวกับเรืออิเซกับฮิวงะที่สองลำนั้นได้รับการดัดแปลงเป็น Hybrid Battleship Cruiser ก็คือกึ่งเรือประจันบานกึ่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งตัวอย่างของอิเซก็คือช่วงของด้านหลังจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเลย แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นเรือประจันบานเหมือนเดิม ซึ่ง มันไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำให้การบัญชาการมันค่อนข้างแย่ แต่ว่าเนื่องจากญี่ปุ่นในช่วงนั้นมัน เลวร้ายมากก็เลยจำเป็นต้องใช้ จนกระทั่งประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ฟุโซได้ออกปฏิบัติการใน แถวอ่าวเลเต ก็คือแถวฟิลิปปินส์เนี่ยแหละฮะ ซึ่งออกไปพร้อมกับนางาโตะเพื่อหลีกเลี่ยง การโจมตีทางอากาศจากอเมริกัน ซึ่งแน่นอนว่าฟุโซ ตอนนั้นดวงซวยรู้สึก ฟุโซจะจมในการรบที่ หนึ่งในการรบที่เป็นส่วนหนึ่งของอ่าวเลเต ก็คือของฟิลิปปินส์ ซึ่งตัวของฟุโซจมในยุทธการอ่าวเลเต ไม่ใช่ในยุทธการจริงๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการอ่าวเลเตแถวฟิลิปปินส์ ซึ่งฟุโซถูกจมโดยตอร์ปิโด ซึ่งผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเป็นเรืออะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรือพิฆาตของสหรัฐรุ่นใดรุ่นหนึ่ง ซึ่งซากของฟุโซถูกค้นพบในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ ซึ่งยัง ค่อนข้าง ยังเขาเรียกว่าไงดี ยังค่อนข้างอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่ อาจจะมีชิ้นส่วนและก็ส่วนของฮอที่เสียหายไปบ้าง แต่คนที่เหลือตัวเรือยังค่อนข้างอยู่ดีอยู่ ในส่วนของหอพันโกดะคาดว่าพังแล้วก็เสียหายไปแล้ว แต่น่าจะแยกออกไปจากส่วนที่โต๊ะจมลงไป ซึ่ง นั่นก็ทั้งหมดของฟุโซแล้ว ซึ่งไหนๆวันนี้คนเขาก็ขอให้สร้างแล้วเราก็โอเค เราจะยอมสร้างก็ได้ ที่จริงตอนแรกจะไม่มาเล่นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะรออัปเดต แต่ไม่เป็นไรละกัน เราจะมายอมละกัน โดยฟุโซจะใช้หอ Tower น่าจะเป็น tower ของตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น tower ทอเซกรุ่นสอง ในส่วนของปล่องควันฟุโซจะมีปล่องควันแค่ปล่องควันเดียว ซึ่งจะเป็นปล่องควันสูงอยู่ตรงกลาง ก็น่าจะตัวนี้ เดี๋ยวเราขยับช่วง sec tower ทีหลัง เอาเป็นว่าเราวางไว้เท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็ระวังแบตเตอรี่หนึ่งแท่น แล้วก็ปืนรอง ปืนหลัก อ่า สิบสี่ อินทั้งหมด สอง สี่ อ่า แล้วก็ด้านหลังอีกสอง เดี๋ยวขยับถอยออกมานิดหน่อย ที่จริงฟุโซมาสร้างง่ายนะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันมีจริงไง เรือส่วนใหญ่ที่มันมีจริง ส่วนใหญ่จะสร้างง่าย เพราะว่าของที่มีในเกมนี้มันมีให้อยู่แล้ว อ่า ถ้าทำงี้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ โอเค งั้นก็ Central Line วางได้ไหมเอ่ย งั้นก็เดี๋ยวขยับป้อมปืนไปด้านหน้าสักหน่อย อ่า ขยับไปด้านหน้าอีกนิดนึง ไม่ได้ใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร โอเค หลักๆก็แค่ให้ปืนแท่นคู่พวกนี้มันยิงกลับข้างได้ก็พอแล้ว โอเค แล้วก็ chestmate chestmate ในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่สี่ จะลดเหลือจาก สิบหก เป็น สิบสี่ แท่น แล้วก็จะสร้าง สิบสี่ แท่นเอา ก็ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อย่างนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็ แท่นรอง แท่นรองเนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหาเพราะว่าในชีวิตจริง อ่า ปืน อ่า ดี พี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มม ไอ สี่สิบ ไทป์ แปดสิบเก้า มันต้องติดอยู่บนช่วงของหอคอยไง แต่ว่าเกมนี้เราวางไม่ได้ เพราะว่าข้อจำกัดของเกม ก็ไม่รู้เหมือนกันแค่ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าในชีวิตจริงมันจะต้องติดอยู่ตรง อ่า superstructure ไง แต่ว่าเกมนี้มันไม่ให้สร้างติดของติดบน superstructure แล้วก็สร้างตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดปืนแท่นคู่ตรงนี้ ก็ที่จริงก็ไม่อยากทิ้งมันอะแต่ว่าขยายเรือไม่ได้แล้วงั้นนี่คือขยายแบบ อันนี้คือขยายที่สุดแล้วนะ สมมุติถ้าบีมมันสิบอะมัน มันก็ไม่ค่อยจะได้ เพราะว่ามันก็วางไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าช่วงของตัวเรือมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็แต่ว่าถ้าสมมุติเราถอดแล้วให้เหลือเป็นแผ่นโกดาธรรมดา ก็คือแผ่นโกดารุ่นแรก มันก็จะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มันก็ติดไม่ได้อยู่ดี ก็ ทางนี้ติดไม่ได้ ทางนี้ติดไม่ได้จริงๆ นึกไม่ออกจริงๆว่าจะทำยังไงถึงจะติดได้ ก็โทษทีละกัน เพราะว่ามันไม่มีหนทางให้ติดได้จริงๆ ก็ไม่เป็นไรละกัน เราจะข้ามปืนแท่นคู่ ห้า อินช์ละกัน แต่ว่าปตนี้ยังพอติดได้อยู่ ปตแท่นขี้ทั้งหมด แปด แท่นก็สอง อ่า ที่จริง อ๋อ ใช่ มันต้องเป็นแพนโกดารุ่นใหญ่ บิ๊กแพนโกดารุ่นนี้ แล้วก็ ติดไม่ได้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร ติดข้างนี้ได้อยู่ใช่ไหม ไม่ขวางปืนใหญ่ใช่ไหมเอ่ย ไม่ขวาง โอเค สอง สี่ หก โอเค ไม่ขวาง ต้องมาคอยสังเกตดูก่อนว่าปืนป้อมมันจะขวางพวกปืนแท่นเดี่ยวพวกนี้หรือเปล่า ถ้ามันขวางเราก็จะถอดออกไป อันนี้ขวาง ก็ไม่เป็นไรละกัน มันก็ติดแท่นคู่ ไม่ใช่ เอ้ย เมื่อกี้ติดแท่นผิดดีกว่า นี่มันแท่นสามนิ้ว จริงๆมันต้องไปติดแท่นสองนิ้ว โทษที ก็ติดตรงนี้อีกแท่นหนึ่งก็ได้ โอเค ติดเสริมเอาไว้งั้นแหละ จริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ลูกเรือก็สักห้าสิบก็ได้ เฉลี่ยของญี่ปุ่น อ่า ญี่ปุ่น late war semi oil เนี่ยแหละ ญี่ปุ่นไม่ใช่ว่าจะมีน้ำมันเยอะในช่วงสงคราม เราจะลองดัดแปลงชาร์ปพวกนี้ก็ได้ เกราะเราแบตเตอรี่สามก็ได้ เสริมต่อ อ่า Citadel รุ่น รุ่นสามเอาก็ได้ anti-flood หนึ่ง อ่า bulkhead หนึ่ง Krupp รุ่น รุ่นสามก็ได้ จริงๆจะรุ่นสี่ก็ได้นะ ไม่อะ รุ่นสาม เออ รุ่นสี่ก็ได้ รุ่นสี่ก็รุ่นสี่ กระสุน เอ พี ซี ละกัน เดี๋ยวก่อน เอ พี บี ซี ก็ได้ แล้วก็กระสุน เอช อี เป็น เอช อี ธรรมดา เอช อี ปกติก็ไปเสริม Enchant เรดาร์ ฟุโซมีเรดาร์อยู่เป็นเรดาร์ Type ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Type สิบสาม แล้วก็ Type ยี่สิบสอง ก็ เอ่อ Gen หนึ่งก็ได้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่า Telescopic รุ่นนี้ก็ได้ ใหญ่ไปหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแก้ ก็ ที เอ็น ที สอง อ่า Two Powder ก็ได้ อ่า ไม่เป็นไร อิเล็ก อิเล็กทรอนิกส์ไปก่อนก็ได้ รู้สึกเกราะจะหนาไปหน่อย โอเค ลด anti ต่อก็ได้ จริงๆ ญี่ปุ่น anti ต่อมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากนักหรอกนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ฟุโซ เราไม่น่าจะเสริม ลืมเกราะนี่ว่า อ่า เกราะ Water Belt สิบสอง Four Belt เก้า Up Belt เก้า Deck Deck หนาประมาณสุดคือสอง Up Deck ก็สองไปละกัน Four Deck ก็สอง Conning Tower สิบสามจุดแปด Super Structure อันนี้ไม่มั่นใจแฮะ หนึ่งจุดสอง ละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด เสริมความยาวปากกระบอกปืนนิดหน่อยก็ได้ ในน้ำหนักก็เหลือละ งั้นก็ เสริม anti-tor ก็ได้ แล้วก็ reinforced bulkhead รุ่นหนึ่ง anti-fort รุ่นหนึ่ง citadel เสริมได้ไหม เสริมได้ ยอดเยี่ยม อ่า electrical รุ่นคู่ก็ได้มั้ง จริงๆไม่รู้นะว่าใช้อะไรอะทางนี้ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็ turret armor เกราะป้อมปืนนะสุดมันสิบเอ็ดแล้วก็ลดละกัน เอาแปด แปดจุดเจ็ดก็ได้ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่หนาสิบสอง โอเค ไม่น่าจะมีอะไรต้องดัดแปลงแล้วมั้ง เราเสริมความยาวปากกระบอกปืนนิดหน่อยก็ได้ ก็ ปืน chestmate ก็ได้นิดหน่อย โอเค ที่เหลือๆก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว รู้สึกน้ำหนักมันเบากว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ เปลี่ยนเป็นไฮดรอลิกก็ได้ semi balance ที่จริงมันใช้เกราะคูปสามก็ได้นะ แต่หรือจะเกราะคูปสี่ก็ได้ แต่คิดว่าน่าจะคูปสามมากกว่า เพราะว่ามันเป็นเรือ Dreadnought ก็จะใช้คูปสามเอา ถ้ามันเป็นยามาโตะถึงจะใช้ Modern Armor หนึ่ง ถ้ามันเป็นยามาโตะนะ ส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว กระสุนก็ทั่วไปก็ได้ตามเทคโนโลยี คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว จริงๆน้ำหนักมันก็ใกล้เคียงกับโลกความเป็นจริงอยู่นะ เดี๋ยวเสริมระยะปฏิบัติการสักหน่อยประมาณนี้ก็ได้ โอเค ไม่มีอะไรละ ก็คิดว่านี่ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับฟุโซของเกมนี้ น่าเสียดายที่ว่าทางนี้ติดปืนแท่นคู่นี้ไม่ได้ เพราะว่า เกมมันมันไม่มีที่ให้ติดเลยตอนนี้มันแบบติดไม่ได้จริงๆ แต่ก็พอเข้าใจอยู่เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่มันถูกใช้ไปหมดแล้ว แล้วก็มันสร้างบน superstructure ไม่ได้ด้วย ก็ไม่เป็นไรละกันก็ จะทดสอบดีไหมนะ จริงๆแล้วก็รู้กันอยู่แล้วว่าฟุโซมันทำผลงานไม่ มันก็ไม่ได้ว่าเยอะอะ ทดสอบก็ได้ ทดสอบก็ได้ ยอมทดสอบละกัน โหลำอย่างใหญ่เลยบริติชเนี่ย ลำมันอย่างใหญ่เลย ต้องเอียงกว่านี้นิดหน่อยหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย เป็นหนึ่งในเรือที่สร้างมาแล้ว stable ที่สุดแล้วมั้ง แต่ว่าปืนลองของเขามันค่อนข้างไกล เราเซตระยะการรบไปที่เท่าไหร่นะ ขอเช็คอีกรอบหนึ่งสิ หมื่นห้าเหรอ หมื่น หมื่นห้า หมื่นเจ็ดก็ได้ ที่จริงความเป็นจริงเรือประจันบานกับเรือประจันบานเดี่ยวๆอ่ะไม่มีจริงหรอกนะ ส่วนใหญ่มันก็ต้องมีเรือสกรีนก็คือเรือลำเล็กๆที่ตามมาตลอดเลย โอเค ทางนี้เสริมระยะการปะทะสักหน่อยละกัน โอ้ย ตัวเรือฟุโซปืนเยอะนะ แต่ว่ามันต้องเปิดกาบยิงเท่านั้นนะ ไม่เปิดกาบยิงทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า ปืนของฟุโซมันมีการวางที่แบบ ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ พูดความเป็นจริงบนโลกนะ มันวางไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ดีนะอัปเกรดปืนอย่างดี ครั้งนี้ใช้ปืนค่อนข้างเล็กด้วยนะ เพราะว่ามันแค่ สิบสี่ อินน่ะ ซึ่งมันเป็นปืนตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มันก็เลยยิงค่อนข้างไวหน่อย แต่ว่าเกาะเรามันค่อนข้างแย่ เกาะเราค่อนข้างแย่ฟุโซ เพราะว่าเรามันค่อนข้างเก่านิดหน่อย โคตรแรงเลย แบบเช็คเรือศัตรูหน่อยสิ น่าจะใหม่กว่าเราเยอะ น่าจะใหม่กว่าเราเยอะมากเลยแหละ อ๋อ จริงๆนะเรือศัตรูมันใหม่มากเลยนะ <laughs> ปืนรองอย่างเยอะเลย ปืนรองเยอะกว่าในโลกความเป็นจริงอีก <laughs> บอทเกมนี้มันค่อนข้างเก่ง ทางนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากจะสนใจสักเท่าไหร่ว่าจะชนะหรือเปล่า ระวังขับน้ำห้าหมื่นเลยห้าหมื่นเยอะมากเลยนะ ของบอทที่สร้างมา ระวังขับน้ำห้าหมื่นก็ Vanguard class นะ ทางนี้ฟุโซคลาสสู้ไม่ค่อยได้ แต่ก็ใช่ว่ายิงไม่ได้อยู่ หลักๆก็ประมาณนี้เนี่ยแหละสำหรับฟุโซคลาสซึ่ง ทางนี้คิดว่าทำวิดีโอค่อนข้างไวพอสมควรเพราะว่ามันมีจริงก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก และก็อาวุธส่วนใหญ่มันก็เป็นอาวุธที่ฟุโซมันใช้อยู่แล้วด้วยก็เลยสร้างค่อนข้างง่ายหน่อยยกเว้นไอ้ปืนแท่นห้านิ้วหาวางไม่ได้ เพราะว่ามันต้องวางบน Superstructure ก็ไม่เป็นไรละกัน ก็วันนี้ก็ขอพรก่อนละกันนะสำหรับวิดีโอ Ultimate Admiral Dreadnought สำหรับวันนี้ก็เป็นไปได้ก็ไม่ค่อยอยากจะทำ request ที่มันเป็นเรือที่มีจริงสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีจริงเนี่ยแหละ แต่ก็ถ้าขอมาก็จะทำให้ก็ได้ แต่ก็อาจจะช้า เพราะว่ามันมีจริง เพราะว่าทางนี้อยากจะสร้างเรือที่มันเป็นพวกโปรเจกต์หรือบูปินซะมากกว่าก็เท่าที่ละกันนะสำหรับคนที่อยากให้สร้างเรือในความเป็นจริง จริงๆมีคนขออีกเยอะเลยก็ มี อ่าเราชื่ออะไรวะมุซาชิหรือเปล่านะจำไม่ได้สักอย่างนั่นแหละ แต่เป็นเรือสมัย pre Dreadnought อ่ะก็เป็นเรือรุ่นเก่าสุดๆไปเลย ซึ่งทางนี้ก็ สักวันจะสร้างละกัน แล้วก็เป็นเรือรหัส สี่สองสอง กับ สี่สองหนึ่ง ซึ่งผมมาหาไม่เจอจริงๆว่าเป็นเรืออะไร เป็นไปได้ก็อยากให้บอกชาติสักหน่อยว่าไอเรือ สี่สองสอง กับเรือ สี่สองหนึ่ง มันคือชาติอะไรผมจะได้หาได้ให้มันง่ายหน่อย เพราะว่าเรือ ที่มันเป็นรหัส สี่สองสอง เนี่ยมันมีหลายชาติพอสมควรเลย เป็นไปได้ก็บอกชาติให้ด้วยนะ เพราะว่าทางนี้ก็ คิดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทางนี้มันก็ต้องคิดค่อนข้างเยอะ แต่เอาเป็นว่าสำหรับวิดีโอวันนี้ก็พอก่อนละกันนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บายบายนะฮะ